สวัสดีครับวันนี้วันที่ 12 ตุลาคมนะครับ ก็คือ ไม่ได้ถ่ายอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาทำการกำจัดหญ้านะครับ ด้วยไกลโฟเซตนะครับ 48 นะครับ แปลงนี้นะครับ หญ้าก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านมา 7 วันนะครับผมแล้วก็ข้าวตอนนี้เริ่มออกรวงแล้วนะครับ เดือนตุลาเริ่มออกรวงแล้วนะครับ นี่หลังจาก ตาผมมาใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ทำการตัดหญ้านะครับ ที่ไร่ให้พี่ต่อมาตัดให้นะครับ นี่ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวพาเข้ามาดูโซนนี้ก่อนนะครับ โซนที่ ดินมันค่อนข้างที่จะแข็งและก็แน่นนะครับ หลังจากที่ ฉีดยาฆ่าหญ้าไปนะครับ สาเหตุที่ต้องฉีดก็เพราะว่า ฝนดีครับ ปีนี้หญ้ารกนะครับ ถ้าไม่ตัดสินใจฉีดก็คงจะ ไม่ได้หัวนะครับ อย่างที่ต้องการนะครับ ก็เลยต้อง ปัจจัยหลักก็คือต้องกำจัดหญ้าให้อยู่นะครับ ก็จำเป็นต้องใช้นะครับ ยาฆ่าหญ้านะครับ อันนี้คือหญ้าลักษณะแบบนี้นะครับ ตายแล้วครับ ตายดีครับ ฉีดไม่ได้หนามากก็ฉีดพ่นบางๆนะครับ ปล่อย หัวฉีดบางๆนะครับ แต่เพียงแค่เราผสม เข้มข้นกว่าประมาณเกือบเท่านะครับ แล้วก็ใส่สารจับใบนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาให้ดูผลงานนะครับ โซนนี้ก็จะเน่าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่เน่าไม่หมดนะครับ เพราะว่าน้ำขังนะครับ แล้วก็ส่วนโซนนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดู หลังจากที่ฉีดยาฆ่าหญ้าไปเป็นยังไงนะครับ นี่ความสูงท่วมหัวแล้วครับ สูง 160 เซนติเมตรได้นะครับนี่ โซนนี้นะครับ นี่ ปีแล้วโซนนี้จะไม่ค่อยงามนะครับ แต่หลังจากฉีดยาฆ่าหญ้าไป หนึ่งอาทิตย์นะครับหญ้าก็เริ่มกลับมาฟื้นฟู ความสวยความงามนะครับ ก็มีบางส่วนที่ไม่โดนนะครับ บางส่วนที่โดน นี่ ปีแล้วมันจะทิ้งต้นเยอะนะครับ ทิ้งใบเยอะ โซนนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูหัวต้นนี้นะครับ โอ้ยมดง่ามแดง นี่ เราหาดินอ่อนๆก่อน มันอายุ6 เดือนแล้วครับ มัน6 เดือนประมาณ4 วันนะครับหัวเขา เนี่ยตรงนี้ดินมันจะแข็ง นะครับ นี่หัวเล็กหัวใหญ่ปนปะปนกันไป นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต้นเล็กหัวจะไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็นี่หญ้าที่รกๆนะครับตอนนี้ก็ ใบเริ่มเหลืองแล้วนะครับ มันไม่ส่งผลกระทบกับมันเพราะว่าฉีดไม่โดนใบนะครับ นี่ก็ลุยยาไปเลยนะครับ ลุยยาไปเลยครับ โอ้นี่ แต่ฉีดไม่หมดฉีดไม่ทั่วนะครับ อันนี้รอยใครมาถอนมันเรานะครับ หรือว่าผมมาถอนเองนะครับ อันนั้นก็จะรกหน่อยนะครับส่วนนู้น ก็จะมีเน่าบ้างนะครับนี่ ดูจากลักษณะใบแล้วก็ลำต้นนะครับ เพราะว่ามันต่ำนะครับ พามาเช็คหัวก่อน เน่าเยอะไหมครับนี่ ลักษณะต้นนี้เลยแล้วกัน ต้นนี้ เพราะว่าร่องก็ไม่ได้สูงมากนะครับ นี่เน่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับหัวใหญ่ด้วย นี่ดู หัวเน่าเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เสียดายมากครับเน่าเยอะมาก ปีนี้ฝนดี นะครับ เน่าเยอะมาก นะครับ ต้องทำใจครับส่วนนี้ นี่คือโซนที่ คุณยาไปนะ ครับ จะพาไปดูโซนด้านบนนะครับตอนนี้มันลักษณะแตกยอดเยอะมากนะครับแตกกิ่ง ก้านสาขา เยอะ เลยทีเดียว เดี๋ยวพาไปดูโซนที่ปลูกถั่วนะครับ เป็นยังไง ว้า ก็น่าจะเน่าเยอะเหมือนกันนะครับโซนนี้ หัวมันอยู่ลึกด้วยไง นะครับ เช็คหัวนี้ก่อน ดินยังเป็นน้ำอยู่เลยครับ ไม่น่ารอดนะครับ นี่ แต่ยังไม่เน่านะครับนี่ ยังไม่เน่านะครับหัวนี้ ด้านล่างก็จะเน่าแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็หญ้าปล่อยเลยครับ ให้มันดูดซับน้ำครับ นี่รอยผมขุดไว้ นี่ก็จะยังไม่เน่านะครับนี่ เขายังไม่เน่านะครับแต่หญ้ารกเหมือนกัน แต่ก็ปล่อยไว้เอาไว้ดูดซับน้ำครับ โซนนี้ก็จะเน่าเยอะนะครับ เนี่ย ฝนมาแล้วครับ ฝนเริ่มตกแล้ว อันนี้จะเน่าเยอะเลย เพราะว่ามันต่ำนะครับนี่ เป็นป่าดงดิบไปเลยครับตอนนี้ นี่ฮะเน่าเยอะเลย ดินยังไม่แห้งครับฝนซ้ำมาอีก โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยมัน เดี๋ยวพามาขุด มาดูต้นนี้กัน หัวยังไม่เน่า นะครับนี่หัว แต่ละล่างไม่แน่ครับ อาจจะเน่าประมาณ 50-50% อันนี้โดนยาฆ่าหญ้านะครับนี่ แห้งนะครับ ก็คือไม่ได้ฉีดตลอดร่องนะครับฉีดร่องเว้นร่องมันก็เลยมีตายบ้างไม่ตายบ้างนะครับ นี่ครับ มันก็เริ่มเคี้ยวแล้ว เช็ดกล้องก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะโดน เป็นทรงพุ่มนะครับมันตอนนี้ เรามาดูหัวกันนะครับ ลักษณะต้นประมาณนี้เป็นยังไงนะครับ ต้นไหนดี นี้แล้วกัน นี่ หัวเขานะครับ มัน6 เดือน นี่ เดี๋ยวพาไปดูโซนที่ปลูกถั่วนะครับ นี่โซนด้านบน โซนนี้กันเลย แต่ถั่วผมเว้นไว้นะครับยังไม่ตายครับถั่ว เว้นไว้ให้เป็นปุ๋ย โซนนี้มันจะไม่ค่อยโตนะครับ แต่ตอนนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับ หลังจากฉีดยาฆ่าหญ้านะครับดินนี่ เปลี่ยนไปเลยครับ เป็นปุ๋ยเป็นแบบหน้าดิน เป็นขุยอะครับ เนี่ยครับ แต่ถั่วรอดเฉยครับ ถั่วเรารอดนะครับนี่ รอดจากการโดนยา แต่หญ้าก็เหลือง ฝนมาแรงมากครับตรงนู้น นี่ ถั่ว ต้นตายก็ตายก็มีนะครับนี่เป็นปุ๋ย นี่ครับโซนนี้ โซนเมตร40นะครับ โซนนี้จะกว้างหน่อยนะครับ โซนนี้จะตายดีเพราะว่าฉีด ร่องต่อร่องเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ ตายเกลี้ยงถั่วก็ตายครับ นี่ หลังจากฉีดพ่นไปนะครับมันใบเขียวเลย นะครับ ยังไปต่อได้อีกแน่ๆ เดี๋ยวมาดูขุดดูหัวกันนะครับ เอาต้นที่ไม่เป็นใบด่างแล้วกันอย่างต้นนี้นะครับ ใกล้ป่าไม้ด้วย เปิดหน้าดู หัวแรก หัวนี้ตื้นนะครับโดนยาก็ ยังไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้รากฝอยก็ยังมีหากินอยู่นะครับนี่ ครับโอ้โห นี่ครับหัว ใหญ่มาก ประมาณขวดโค้ก12 บาท15 บาท อันนี้ก็จะเข้าโซนป่าดงดิบแล้วครับ นี่ครับ อันนี้จะงาม ก็เสียวเน่าอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะงามสูงนะครับ เดี๋ยวมาดูหัวโซนนี้กันแล้วกัน นะครับ ตอนนี้ติดใบด่างด้วย ฝนลงมาแล้วครับตอนนี้ นี่ครับหัวเขา ดินแข็งมากนะครับ ทำให้ขุดยาก นี่ครับ หัวใหญ่อยู่นะครับแต่ดินแข็ง มีรอยหมานะครับมา อยู่แถวนี้อาศัยอยู่แถวนี้ เรามาดูอีกโซนนะครับเป็นโซนปรับปรุงบำรุงดิน หลังจากฉีดยาฆ่าหญ้าไปเป็นไง นี่แน่ นี่ ใบเขียวขึ้นเลย นะครับนี่ โซนนี้มันจะทิ้งใบเยอะนะครับ นี่ครับ หลังจากโดนยาฆ่าหญ้าไปนะครับ ไร่มันผมปีนี้ สุดยอดมากเลยครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้แล้วกันนะครับ สามง่าม สำรวจดูหัวหน่อยเป็นไง นี่ครับ ต้นนี้แล้วกันขุดยาก นี่ครับ หัวเขา ไม่ได้ขุดหมดนะ เพราะว่า ดินมันแข็งนะครับ กำลังใหญ่ หัวดกแน่นอน ประมาณนี้ครับคลิปนี้ ภาพรวม